สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับ RainbowieDesing นะคะสำหรับ คลิปนี้ก็พามาทำแนวนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นแนว Business หน่อยนะคะ คือออกแบบง่ายมากนะคะ แต่ว่าจะแฝงไปด้วยเทคนิคที่คุณเอาไปปรับประยุกต์ใช้ในทุกรูปแบบทุกสไตล์ทุกงานได้หมดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะสร้างงานนะคะ งานตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นไซส์ cover นะคะ cover Facebook จะเป็นไซส์นี้เลยนะคะ ที่โบจะตั้งค่าเป็นประจำก็คือ 1640 ไซส์นี้เลยนะคะ ตรง cover Facebook นะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าในโทรศัพท์เนี่ยเขาจะ preview เฉพาะข้อมูลส่วนตรงกลาง แต่ว่าวันนี้โบก็จะแบบว่ามันเน้นเทคนิคอะเนาะ ก็ไม่ได้แบบว่าซีเรียสในเรื่องของ ตรง การ preview นะคะ โอเค เดี๋ยวอันดับแรกเลยนะคะ ให้คุณ มาที่ตัวนี้เลย rectangle คือเราจะไปแบบรวดเร็วเลยนะคะ เราจะไม่แบบว่า ล้ำลี่ล้ำไหล <laughs> ให้คุณสร้าง shape มา เดี๋ยวขอเพิ่มอีกนิดนึง โอเค แล้วก็ shape ตัวนี้นะคะ ให้คุณทำการ Copy เขาอีก shape หนึ่ง แล้วก็ เดี๋ยวจะย่อเขานะ กด Shift เราจะปรับ สเกลเขาสักเล็กน้อย ประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ตัวนี้ กด alternate แล้วก็ลากหนึ่งอย่างนี้เลยนะ ก็จะเป็นการ copy นะคะ ถ้าเกิดคุณเปิด Smart Guide คุณก็จะเห็นไหม ตอนนี้มันระยะห่าง 14 ซึ่ง แน่นอนเราต้องการให้มันห่างเท่ากัน นะคะ ก็คือ 14 PE นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นพอเราได้เชฟแบบนี้แล้วนะคะ ให้คุณคลุมเขา คลุมตัว 3 เชฟตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ตัว ลูกศรสีขาวนะคะ หรือเรียกว่า direct selection ให้คุณเลือกตัวนี้เนี่ยนะคะ แล้วก็ แดกคุมค้างไว้แล้วก็ปล่อยนะคะ ก็คือเป็นการโอเคเราเลือกเฉพาะจุดนี้นะ หลังจากนั้นนะคะ ให้คุณปรับ เราจะปรับความเฉียงของเขานั่นเองนะ คุณอยากได้เฉียงประมาณไหน คุณก็ตามสบายเลยนะ ทีนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะปรับเขามาไว้ประมาณนี้ อันนี้คือเราจะได้ layout ที่เราชอบละ เดี๋ยวเราจะเอารูป business รูปผู้หญิง business คนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการคลิกขวา แล้วก็ open with Photoshop หลังจากนั้นนะคะจะกด Control Alternate I เดี๋ยวปรับไซส์เขา สัก 1,600 กด Ctrl 0 หลังจากนั้นนะคะ ให้คุณมาที่ตัว Image นะคะ แล้วก็มาที่ Gray Scale คือเดี๋ยวเราจะ ปรับโทนสีเขา ให้มันเป็นโทนสีแบบ คือจะบอกว่าแนวแบบว่า เว็บไซต์อะไรเงี้ยเนาะ แนว business นะคะ ปรับโทนสีอะไรเงี้ยนะคะ คุณก็เลือกเป็น Duo เนาะ เนี่ย เลือกประเภท type เป็น Duo แล้วคุณก็ลิงก์หนึ่งคุณอาจจะ โทนงานของเรามันเป็นสีอะไร คุณก็ ลองเลือกดู โอเค เลือก Duo ก็คือ 2 สี สามารถเลือก 3 สี ได้หมดเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะกด Ctrl A เราจะดึงรูปผู้หญิงคนนี้เข้ามาในงานของเรานั่นเอง แล้ว เดี๋ยวเราจะทำการ Clipping Mask นะคะ กด Ctrl แล้วก็เอาเมาส์ ถ้าเกิดคุณเอาเมาส์มาไว้ตรงจุดที่มันเชื่อมต่อระหว่าง layer เนี่ย คุณจะเจอไอคอนสีดำเห็นไหม ที่มันจะเป็นชี้ลงมา คลิกไปเลย พร้อมทั้งกด Alternate เขาก็จะอยู่ใน shape ที่เราต้องการ นะ คุณก็ปรับไซส์ เวลาคุณย่อขยายเนี่ย ระวังนิดนึงนะ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำการ Smart Object นะคะ ทำไว้เลยก็ได้ จะได้เป็นนิสัย เพราะว่าเวลาที่เราย่อหรือขยายเขาเนี่ย เขาก็จะยังมีความคมชัดสวยงาม ถ้าเกิดเราไม่ทำการ convert to smart object เวลาคุณย่อให้มันเล็กอะแล้วคุณต้องการเปลี่ยนใจให้มันใหญ่ มันจะเบลอนะ ตรงนี้ก็ให้ระวังไว้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะใช้สีนี้นะคะ เป็นสี gradient เลยนะ คุณก็ดับเบิลคลิกที่ตัว thumbnail นะ เราก็สามารถที่จะแบบเปลี่ยนการไล่โทนสีอะไรอย่างนี้นะ ก็โอเค ตรงนี้เดี๋ยวโบขอให้เขาชิดกันเลยเนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกันเนาะ เราจะ คือ ad ตัวนี้เนี่ย เป็น ad ที่ไม่ได้ออกแบบยุ่งยากอะไรนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเป็นงานแนวชาวต่างชาติ เขาก็จะ ชอบประมาณนี้แหละ ชอบแบบว่าเรียบง่ายนะคะ แต่ว่าเน้นความโดดเด่น เน้นความแบบ simple สมมุติคุณอยากที่จะแบบขยายภาพของผู้หญิงคนนี้นะคะ คุณก็กลับมาที่ตัว rectangle ตัวนี้นะ แล้วคุณก็กดไปที่ตัว A ตอนนี้เนี่ยคือเราเลือกคำสั่งตัว direct แล้วคุณก็คุมตัวนี้ กด Shift เลือก 2 จุดนี้ แล้วคุณก็ดึงเขาขยายมาอีก เห็นไหม เพราะว่ามันอาจจะแคบไป โอเค ตัวนี้เนี่ยเราก็จะให้เขาไปอยู่ด้านล่าง แล้วก็จะทำการกด Copy จะมีการแบบว่าเล่นลูกเล่นนะ เปลี่ยนการไล่โทนสีนะฮะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวโบจะชอบให้คุณกด alternate แล้วก็คลิกที่ตัว mask ทีนี้เนี่ยเราใช้บัตรในการระบายให้เขากลับมาคืน โดยต้องเลือกโฟกัสเป็นสีขาวนะคะ ตรงนี้มันเป็นสีดำ ดังนั้นเราก็ต้องระบายสีขาว เห็นไหม ตัวนี้อาจจะไล่โทนสี อาจจะ ปรับ opacity ตัวนี้อาจจะปรับ opacity มันจะได้มีความแบบว่าไล่ระดับนะ โอเค อาจจะอยากได้ให้มันมีความน้ำเงินมากกว่านี้ มันจะได้แบบว่าตัดกัน จะได้ มีความโดดเด่นนะคะ มันจะได้แบบดึงดูดสายตา ขอสวิตช์เป็นกดที่ตัว X เราจะสวิตช์เป็นสีดำนะคะ โอเค เมื่อกี้มันสลับมันอยู่ดีมันก็กลายเป็นสีดำขาว เราก็ต้องมาเป็นตัวนี้นะ สี น้ำเงินม่วงเนาะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพิมพ์ข้อความ
แล้วก็ successful ก็คือความที่ของเรา successful แล้วก็อาจจะเป็นข้อแล้วก็ปรับฟอนต์ให้มันแค่แบบว่าเบาๆอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเขามีความต่างกันนะให้มีอะไรแล้วก็สามารถจะใช้แบบสีเลยแต่ว่าเราอาจจะมาที่ตัวที่ตรงเรียนเราจะต้องอาจจะ ปรับอะไรสีสักหน่อย ก็คือตรงนี้นะ100แล้วก็ตรงหน้าตรงนี้ก็สัก3 บรรทัด2 บรรทัดนะคือควรจะเป็นไซส์ที่ไม่ใหญ่นะเป็นไซส์ที่ auto ขอบางเลย แค่2 บรรทัดก่อน
แล้วก็อาจจะมี call action นะคะ ปุ่ม call action ใช้ rectangle นะ แล้วก็ปรับมุมเขาให้มันมีความโค้ง แล้วก็ใช้ตัวนี้แหละนะคะ เราอาจที่จะดับเบิลคลิกที่ thumbnail เพื่อที่เดี๋ยวเราจะไล่โทนสีให้มันเป็นในลักษณะเดียวกันไหมอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ Join us นะคะ หรืออาจจะเป็น ปรึกษาฟรี Shop now อะไรอย่างงี้ Contact us อะไรอย่างงี้ก็ได้ นี่เราก็เป็นการอุปโลก คอนเทนต์ขึ้นมา ตรงฟอนต์ตรงนี้เราก็อาจที่จะหนาหน่อยจะได้เห็นชัดๆ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ copy สัก เชฟตัวนี้เอาไว้ประมาณนี้ จะได้แบบว่าเฮ้ยมันมีความลิงก์กันนะ กด alternate แล้วก็คลิกที่ mask แล้วก็เหมือนเดิมเอาบัตรระบาย แต่ว่าต้องสวิตช์เขา background กดที่ตัว X เพื่อที่จะสลับให้ตัวโฟกัสมันสีขาวให้มันสีดำให้มันกลายเป็นสีขาว ตรงนี้ก็อาจจะปรับไซส์ เดี๋ยวนะทำไมตัวนี้มันไปเป็นสี แปลกจัง แล้วก็กด Ctrl 0นะก็ เดี๋ยวเราจะ ถ้าเกิดคุณ ล็อกตัวนางแบบไว้ คุณคุมแบบนี้ได้นะ แล้วคุณก็ย้ายมาทั้งรุ่นเลย เลือกฟอนต์นะคะ สมมติเราต้องการที่จะทำงานเฉพาะฟอนต์คุณสามารถที่จะ คุณเห็นตรงนี้ไหม เห็นไหม มันก็จะโชว์แค่ฟอนต์ แล้วก็โอเค เราเลือกฟอนต์ แล้วเราก็อาจจะย้ายแค่ฟอนต์อะไรเงี้ย นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะสำหรับ ตัว cover นะตรงนี้ ก็คือเป็น เทคนิคดีๆที่เอามาให้เพื่อนๆช่องของ RainbowieDesing นะคะ โอเค วันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ ก็ฝันให้ไกลไปให้ถึงนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย